ครับ สวัสดี The People ครับ ผมอยู่มิซูล้านนาสันตะเหลืองนะครับ อยู่กับเซลล์อะไรนะ
เซลเอกครับ
เซลล์เอกมีเบอร์โทรเซลล์พูดไปได้เลยก็ได้ครับ
ครับสำหรับช่องทางการติดต่อเซลเอกนะครับก็ 0639981828 ครับผม
ครับวันนี้ผมแอดมินนะครับแอดมินนายมารีวิวทดลองขับตอนเดียวกำลังสนใจอยู่เพราะว่าไอ้4ประตูโบคู่ยังไม่มา วันนี้ก็ขอลอง 184 ม้า ตัวนี้ 184 ม้าเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เสียงปิ๊ดๆไม่ใช่อะไรนะครับ ตากล้องเรายังไม่ได้ใส่ belt เขาเรียกว่าในตอนเดียวขับ 4 ตอนนี้นะครับ มิติของมันรู้สึกว่า มันจะกว้างมากครับท่านผู้ชม แล้วก็ สำหรับอัตราเร่ง พอดีผมใช้ไททัน 2019 อยู่เนาะ ผม ที่ชอบเลยคือเสียงแอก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 ของไมเวกอะ ไม่มีแล้วแล้วก็ อัตราเร่ง เดี๋ยวยังไม่ได้ลองให้เซลล์ดูข้างหน้าการจราจรมันค่อนข้าง
ครับผม
โอ้เป็นกระบะตอนเดียวที่ช่วงล่าง ถือว่าทำมาได้ดีเลย ช่วงล่างดีครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ 4 นะครับ อยู่ที่ 60ผม ก็ถือว่าโอเค หน่วงในระดับหนึ่ง ในเครื่องโรงงานครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ คือมันจะพูดถึงเกียร์ 4เนี่ยเป็นเกียร์ที่เราไหลในยุคที่ การเดินทางที่รถเยอะๆนะครับ เวลาไกลๆเนี่ยเกียร์ 4 เกียร์ 3 เนี่ยเป็นช่วงต่อที่มันก็เรียกว่าไหลอยู่ไหลอยู่ไหลเรื่อยๆเนี่ย มันลดความเมื่อยล้าถามว่ามันก็ยังพอมีด้วยความว่ามันไม่ใช่ flat torque เนาะ ยังไม่ flat torque เต็มที่แล้วกัน
ครับ flat torque นิดนึงครับ
นิดนึง <laughs> แอบมานิดนึงแอบมานิดนึง <laughs> ก็
300 รอบ
80ถึง120อีกทีหนึ่งเดี๋ยวหาช่วงโล่งๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่สุรานนา เฮ้ย แต่ช่วงล่าง Amazing ทำได้ดี ทำได้ดีทำได้ดี โอ้โหรอยต่อสะพานคึกคักคึกคัก พูดง่ายถ้าคือใช้งานทั่วไปอะไรทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นว่าแบบเฟี้ยวฟ้าวหรือลุยหนัก เฮ้ย มันแทบจบเลยนะ จบเลยแล้วก็มิติการมองของกระจกข้างครับ ค่อนข้างที่จะชัด แล้วก็ตัวรถรู้สึกว่ามันจะยาวมากเลยนะกระบะตอนเดียวตัวนี้สำหรับขับ 4 ตัวนี้นะครับ เป็น part time นะ แล้วท่านก็ไม่ต้องไม่งง 4SLC 4LLC หรือ 4S หรือ 2S คือตัวนี้มันก็จะเหมือนรถตลาดเลยนะครับ คือคำว่าเหมือนรถตลาดในที่นี้คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมีแต่ 4S กับ 4L เลยมันเป็น part time นะครับ แล้วก็มี diff lock ให้ ระบบรักษาการทรงตัวมีอะไรมีครบเนาะฝังมาหมดเลย
ครับผม
ก็สบายครับ ตะกี้ลองออกตัวเกียร์หนึ่งก็ต้องกดอยู่นะครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะไล่ <laughs> โอเคนะคลัตช์ก็ทำได้ดีอยู่ ไม่ถึงขนาดแข็งมาก ประมาณนี้เดี๋ยวลอง รออีกสักเนิน เฮ้ย ชอบช่วงล่างมัน ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรครับ ก็ เลดอะไรทั่วไป อันนี้ GPS ฝังไอ้นี่มาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ เป็นแอป
เป็นเชื่อมต่อ
อ๋อ
Apple CarPlay Android Auto
แล้วถ้าเป็นตัวท็อปตัวขับ2ขับอะไร มีฝังมาให้ออฟไลน์ไหม
มีครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวรองนะครับมันจะมีหน้าจอ
อ๋อ โอเคแต่ ไม่
2 เกตมีเกตนี้ครับผมที่ต้องเสียบ Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านสายตรงนี้ครับผมแต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็น
ครับ โอเค ออฟไลน์
Apple ไร้สายครับผมแต่ว่า
ออฟไลน์เลย
Android ก็ยังเป็นเสียบสายอยู่ครับผม
โอเค หน้าจอ7นิ้วเนาะ
ครับผม ตัวนี้
ให้
10 ครับ
10
ถ้าตัวท็อปจะเป็น 9 นิ้วแต่ว่าเป็น Full HD ครับผม
โอเค โอเค มีบลูทูธมีอะไรต่างๆ ครบ ไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะ ก็ถือว่าผมเปิดดูแล้ว แล้วว่าใช้ได้ในเกรดโรงงานนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ง่ายๆดี แต่ผมชอบคือเป็นกระบะ หัวเดียวที่มันออกแบบได้ดูมิติกว้างสำหรับคนที่คุ้นเคยอย่างผมเล่น L200 มาเล่นอะไรมาเนี่ย ลักษณะมันก็อย่างนั้นเลย ตรงนี้ก็ไว้นอนเล่น <laughs> ตรงนี้สามารถเอาของเอาอะไรวางได้เลยนะครับ เกะล่างมี แล้วก็ที่ชอบคือ มันมี 1 2 3 นะครับ แจ๋วดีมันกว้าง แล้วก็ ล็อก โอเค ประตูมันก็เปลี่ยนแปลงไปสำหรับคนที่ว่าประตูข้างประตูอะไรผมว่าผมชอบแบบนี้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นย้อนยุคอะไร ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยคือ ชอบว่า เวลาลุยนงลุยน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยังไงก็รู้เลยว่าจะต้องดึงตรงไหนอะแล้วรถยุโรปหลายๆรุ่นเขาก็ยังใช้อยู่ เกียร์ใส่ง่ายดีเป็น6 สปีดคล้ายๆตัวเดิมนะ ถ้าใครเคยใช้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันจะมีถนนให้ลองไหมเนาะ ยางที่ให้มานี่ขอบอะไรมัน16ไหม
16 ครับ
โอเค น่ารัก มันเฟิร์ม <laughs> ขอสักแยกหนึ่งเด้อ
ครับ
โอ้ใช้ได้ engine ก็แรง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จะ0ถึง100ให้ดู ได้ไหมเนาะน่าจะได้ เริ่มจาก200โอ้เกียร์ โอเค โอ้ยผมต้องชมเข้าโค้งเลยนะอัตราเร่งถ้าท่านเคยขับ เขาเรียกอะไรนะเคยขับ 4N15 อันเดิมผมยังคิดว่ายังแยกไม่ออกแต่ที่ชอบคือ ด้วยความว่า วาล์วในการเปิดปิด ของ เทอร์โบมันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แบบรูปกลวยเป็นสังกะสีแบบเดิมมันเป็นระบบมอเตอร์มันก็เลยดูว่าตอบสนองเราได้ค่อนข้างดี เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น 4N15 ที่ปรับเป็น 4N16 ที่ทำได้ smooth ขึ้นแต่ถามว่ามันแรงกว่าเดิมจู๊ดจ๊าดไหม <laughs> ยังนะครับเดี๋ยวลอง 80 ถึง 100 ให้ดูนะครับ อาจจะยังไม่ได้ถ่าย นะครับ เข้าโค้งพอดี อันนี้คือมิด ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด ที่ชอบเลยคือจะสรุปการขับขี่ให้ชมให้ฟังนะครับท่านผู้ชม FC ทั้งหลายคือจุดเด่นเลยสำหรับตอนเดียวแล้วทำช่วงล่างได้ขนาดนี้ผมถือว่าผ่านเลยมันเหมาะช่วงล่างเนี่ย มันเหมาะเข้ากับยุคสมัยนี้เลยส่วนเครื่องยนต์เนี่ยถามว่ามันแรงสุดไหมอะไรยังไงไหมมันก็โอเคละมันอาจจะสู้ 2.8 1 GDFCV ของเจ้าตลาดไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วก็เสียงไอ้แอกแอกเอิกเอิกที่เป็นไมเวกตัวเดิมมันหายไปละแล้วก็ ถือว่าใช้งานทั่วไป มันเข้าท่าที่ชอบเลย1ความกว้าง2ยาว3ก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะ มันนุ่มนั่งสบายคอสะพานเฮ้ยนี่มันถ้าเกิดว่าเราจะต้องใช้รถคันเดียวรถครอบครัวแล้วก็ใช้ ลุยงานขนอะไรต่างๆผมคิดว่า ทำได้ดีทีเดียวช่วงล่างเฮ้ยเหลือเชื่อหวานเจี๊ยบ มันทำได้แบบใกล้เคียงกับไอ้คันส้มจี๊ดที่หมดช่วงล่างไปเป็นแสน มันถือว่า ทำได้ดีเลยแต่ว่าไม่รู้บรรทุกมันจะอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าความ balance การเข้าโค้งการอะไรต่างๆมันเข้าได้เลยเพราะว่ามันมี ระบบรักษาการทรงตัวระบบอะไรต่างๆมาครบเลยนะครับ เอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว พวงมาลัยแม้ว่าจะเป็นไฮดรอลิกแต่ว่าด้วยความว่าตัวมันเบาเนาะมันก็ไม่ได้ถือว่ามัน แข็งมันอะไรยังไงปล่อยมือก็ หวานเจี๊ยบ โอเคน่าจะได้ไอเดียอาจจะไม่ได้ส่องให้ดูเข็มไมล์ตรงๆนะครับเดี๋ยว ทุกท่านไปนึกเอาแล้วกัน
เพราะว่าเป็นหัวเดี่ยวมันถ่ายยากนิดนึง
<laughs> ว่าเป็นยังไง มันถ่ายได้นิดนึงมันมุมมันไม่มี ก็น่าจะได้ไอเดียขอบคุณมิซูล้านนา ขอบคุณเซลล์บอกไปเลย
เซลเอกครับผม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเซลเอกมิซูล้านนาเขาก็จะมีตรงสันตาเหลืองกับแม่ฟ้าหลวงเนาะ
ครับ
แล้วก็ทุกท่านก็โทรหาเอาแล้วกันเฮ้ยผมคิดว่าใช้ได้ ส่วนระบบขับสี่ผมไม่ได้ลองนะว่ามันเข้าง่ายเข้ายากอะไรต่างๆไหมแต่ว่า ทำเหมือนรถตลาดเลยท่านไม่ต้องสับสน 4S นั่นคือเป็นระบบล็อกเพลากลางนะครับ ไม่ใช่ full time นะ ถ้า 4S ตัวเก่าตัวที่เป็น full time 4S นี่คือไม่ล็อกเพลากลาง เป็นขับเคลื่อนแบบ full time super select เหมือนปลากระป๋องอะแต่จริงๆมัน super select 2ก็คือเป็น ไม่ขับ 4 ไม่จำกัดความเร็วนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งทางลื่นมันจะปรับเป็น 50 50 ถ้าทางธรรมดามันจะหน้า 40 หลัง 60 ก็ว่าไป ก็ ถือว่า แม่ถ้าใส่ full time ลงมาเนาะ
ครับ
มีให้แยกนี่ก็โอเคเลย แล้วก็อนาคตน่าจะได้เจอนะครับ แล้วก็กับช่วงล่างดีๆ แบบนี้กับ full time ลงและกับโบคู่ลง แม่ชักค่อยเขวละ เออเฮ้ยมันขับดี ไม่ได้ลอง ใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงตัวนี้มีให้หมดตัวลบนะครับ มี diff lock หลังให้นะครับถ้าจำเป็นจะต้องลุยหนักปั่นคู่หลังนะมี
ครับ
traction control ให้ มีระบบรักษาการทรงตัวให้ มี ABS ให้ มีอันนี้มี AC อะไรนะ ของให้มาด้วยหรือเปล่าเวลาเข้าโค้งตัวสำหรับตัวนี้ไม่น่ามีนะ มีเฉพาะ
ครับไม่
ตัวสี่ประตู
ครับ
ท็อปขึ้นไป อนาคตก็คงจะมีแหละ <laughs> สไตล์มิตซู เออ ดับซะงั้นลืมอเวนเจอร์กดปิดตรงไหนเนี่ย โอเค
ครับ
มี auto start stop นะครับ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 818 A เอ้ย CCA 818 นะครับ แล้วก็ 86 แอมป์ให้เท่ากับตัวใหญ่เลย เพราะว่ามันมี Avenger โคตรเกลียดเลย <laughs> auto start stop นะครับ แล้วก็มี เนี่ยครับ มีปิด traction ได้อะไรได้เนาะน่าจะได้ไอเดียขอบคุณมิซูล้านนาครับผม
ครับผม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย